เด็กปั๊มใจเด็ดค่ะคุณผู้ชมคะมีลูกค้าเข้ามาเติมน้ำมันแล้วหลังจากนั้นก็ชิ่งค่ะไม่ยอมจ่ายเงินนะกระโดดเกาะหลังคารถตามไปเลยบาดเจ็บด้วยนะเหตุการณ์นี้มีคลิปกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ตั้งแต่ตอนที่รถคันนี้เข้ามาเด็กก็ทำหน้าที่ไปเติมน้ำมันให้เสร็จสรรพปั๊บนี่ก็จะเข้าไปเก็บเงินแจ้งยอดเงินไป 2,500 บาทครับพี่
ครับ
ปรากฏว่าแทนที่จะจ่ายเงินกลายเป็นว่า ลักษณะเขาเหมือนไม่ยอมจ่ายนะมีเจรจากันอยู่พักหนึ่ง
อืม
ไม่รู้บอกพูดอะไรกันอะว่าแบบไม่มีเงินไม่มีทอนจ่ายโอนจ่ายสแกนบัตรเครดิตหรืออะไรอย่างไรนะคะแต่สุดท้าย หนีค่ะ เร่งเครื่องรถหนีไปเลยนี่เด็กปั๊มลักษณะเหมือนจะแบบมีแปลกๆแล้วนะชะโงกเข้าไปนี่เด็กเกาะเลย
โดดเลย ครับ
เกาะท้ายรถขึ้นไปเลยคือทันทีที่เห็นท่าว่าเขาจะออกตัวแน่แล้ว ขึ้นรถไปเลย
อืม
นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็บาดเจ็บด้วยนะต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะแล้วคนขับกระบะก็หนีไปได้เหตุการณ์วันที่10 สิงหาคมที่ผ่านมาตอนประมาณเกือบ4 ทุ่มนะคะเด็ก
คือ พอโดดขึ้นรถแล้วเนี่ย ยังอยู่บนรถต่ออีกยาวเลยนะ
ใช่
20 กิโลเมตร แล้วตัดสินใจกระโดดลงมา
ในมีนอายุ40 ปีค่ะเป็นชาวเมียนมานะเด็กปั๊มคนนี้เขาบอกว่าคือเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ย ลักษณะก็คือตัดสินใจกระโดดไปเพราะว่าคนร้ายเติมน้ำมันไปตั้ง 2,500 อ่ะ
ครับ
คือถ้าไม่ได้เงินมาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องรับผิดชอบแทนไงเลยตัดสินใจกระโดดขึ้นไปเลย แล้วก็บาดเจ็บนะบาดเจ็บที่หัวกระดูกไหปลาร้าก็แตกนิ้วมือข้างขวาก็หักแต่ยอมโดดขึ้นไปฟังเสียงคนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะคะว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
สงสารเลยครับผมตกใจอ่ะเพราะคนขับไม่มีท่าว่าจะจอดรถอ่ะเขาขี่ไปเรื่อยๆเลย
คือขับเร็วเลย
เร็วเลยด้วยครับ
ค่ะ แล้วน้องเนี่ยบาดเจ็บยังไงบ้างเท่าที่เราทราบ
ก็ หัวแตกตรงนี้เย็บ 4-5 เข็มนะครับแล้วก็มีแผลตามตัวแผลช้ำอะไรเงี้ยครับครับ
ถูกเงินถูกหักอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
ซึ่งเนี่ยเขาบอกว่าในแบงค์เนี่ยนะเขาอยู่ในเหตุการณ์ตอนวันนั้นเขาบอกว่าตอนที่ได้ยินเสียงกระบะออกตัวบื้นออกไปหันมาอีกทีเอาเพื่อนหายตัวได้
คือ ครับ อืม
มารู้อีกทีคือเพื่อนกระโดดขึ้นรถไปนั่นแหละค่ะ
คือตอนกระโดดขึ้นรถน่ะไม่ได้บาดเจ็บนะแต่มาบาดเจ็บตอนกระโดด ลงมาจากรถ เพราะว่าเขาเกาะไปเนี่ย20 กิโลเมตรนะฮะ ระยะทางจากปั๊มแล้วตัดสินใจ กระโดด นะฮะ กระโดดลงมาจากรถ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บตอนจังหวะที่กระโดดลงมาคือรถมันไม่ยอมจอดอะ เกาะไปไกลมากอะ20 กิโลเมตรอะ คือเรียกว่าแบบไปแบบข้ามอำเภอกันเลยอะระยะทางเนี่ยนะฮะ แล้วยังไงต่อ
ก็กระบะหนีไป
ครับ
ส่วนในมีนเด็กปั๊มก็ไปโรงพยาบาล ไปรักษาตัวอยู่ค่ะ
2,500 แต่ก็อันตรายนะเสี่ยงมากนะครับ
ค่ะ
ที่จังหวัดอุบลราชธานีมีหนุ่มรับเหมาครับขับรถกระบะเนี่ยไปชนกับเสาไฟฟ้ากลางสายฝนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะตอนประมาณ5 ทุ่มเมื่อคืนนี้ มีคนติดอยู่ในรถนะครับอยู่บนถนนชยางกูลตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ที่เกิดเหตุนะเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในรถกระบะนะครับชื่อนายชาญเดชเผือกยิ้มอายุ 40 และนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลได้รับบาดเจ็บที่บริเวณต้นขาซ้าย โดยรอบจุดเกิดเหตุเนี่ยก็มีอุปกรณ์เครื่องมือช่างหลายชนิดเนี่ยหล่นกระจายเต็มพื้นถนนเลยนะครับเบื้องต้นคาดว่านายชาญเดชเนี่ยคือน่าจะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างและกำลังขับรถกลับบ้านด้วยความเร็วระหว่างทางฝนตกหนักถนนลื่นทำให้รถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟส่วนว่าจะมีการดื่มมาหรือไม่นะครับก็ได้ให้ทางโรงพยาบาลตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายแล้วเดี๋ยวจะสอบสวนคนเจ็บอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ที่บางละมุงชลบุรีเมื่อตอนเที่ยงคืนเศษๆที่ผ่านมามีมอเตอร์ไซค์รวมตัวกันแข่งกันคือซิ่งกันว่าอย่างนั้นเถอะนะครับตำรวจรู้ก็เอารถตำรวจเนี่ยวับวับวับมาแล้วก็วัยรุ่นก็ซิ่งหนีฮะไปชนกับรถทางตรงได้รับบาดเจ็บเนี่ย4 คน อย่างที่บอกว่าเหตุเกิดเมื่อคืนเนี่ยนะครับเมื่อตอนเที่ยงคืนต่อเนื่องถึงตีหนึ่งเนี่ยศูนย์วิทยุกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานได้รับแจ้งบอกว่ามีเหตุมอเตอร์ไซค์ได้เฉี่ยวชนกันบริเวณสี่แยกทางรถไฟซอยหนองกระบอกอยู่ที่หนองปลือบางละมุงในที่เกิดเหตุอยู่ที่พงหญ้าริมทางรถไฟเนี่ยพบคนเจ็บมี4 คนนะครับเป็นชาย2หญิง2อายุก็เป็นวัยรุ่นเนี่ยระหว่าง 16-20 ปีเนี่ยนอนแน่นิ่งจมกองเลือดอยู่หน่วยกู้ภัยก็เนี่ยไปปฐมพยาบาลและก็นำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงริมถนนเนี่ยไปพบรถมอเตอร์ไซค์สภาพแต่งซิ่งท่อดังที่เรียกว่าเปลือยชุดเปลือกนี่นะครับทะเบียนชลบุรีส่วนคู่กรณีก็เป็นมอเตอร์ไซค์เหมือนกันสภาพแต่งซิ่งท่อดังเช่นกันทะเบียนก็ชลบุรีเช่นเดียวกันเนี่ยถูกชนเข้ากลางลำของรถมอเตอร์ไซค์เลยกระเด็นเข้าไปในป่ารถก็เสียหายสอบถามนายโอนะครับเนี่ยพนักงานส่งอาหารที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าเห็นวัยรุ่นเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ท่อดังมาด้วยความเร็วแล้วก็มีตำรวจเนี่ยขี่รถตามมาพอมาถึงช่วงทางแยกถนนเลียบทางรถไฟเนี่ยวัยรุ่นอีกคันก็ขี่มาทางตรงแล้วก็ไปชนกันเขาอย่างจังแล้วก็กระเด็นเลยเนี่ยคนละทิศคนละทางนะครับทั้งนี้ทราบว่ามีกลุ่มวัยรุ่นรวมตัวกันแข่งรถบนถนนหลวงตำรวจรับทราบก็เลยนำกำลังไปตรวจสอบเมื่อวัยรุ่นเห็นตำรวจก็พากันตกใจฮะต่างก็พาเร่งเครื่องหลบหนีแต่ว่าก็ไปพุ่งชนกันครับ
ส่วนที่นิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะชาวบ้านตกใจมากมันลักษณะก็คือมีพวกถุงขยะเนี่ยนะคะเอามาทิ้งไว้อยู่หน้าโรงเรียนแล้วบางถุงมันแตกออกมาเลยได้เห็นว่าข้างในเนี่ยมันคือพวกครีมยาเวชภัณฑ์อะไรต่างๆน้ำหนักเป็นตันเลยนะมาทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะใกล้กับโรงเรียนในพื้นที่ตำบลพนานิคมอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะ เนี่ยมันก็จะเห็นลักษณะเป็นครีมทาผิวมั่งยามั่งเวชภัณฑ์อะไรต่างๆมั่งดูแล้วบางส่วนก็คือหมดอายุแล้วนะคะลักษณะจุดที่พบตรงนี้ก็อยู่ใกล้โรงเรียนแล้วก็มันก็มีป้ายปักเอาไว้ด้วยว่าอย่าทิ้งขยะบริเวณนี้ปักเอาไว้เด่นเป็นสง่าเลยแต่ก็มาทิ้งกองเบลออยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ
ทางชาวบ้านในพื้นที่ชื่อคุณสราวุธผู้มรินทร์อายุ 49 ปีเนี่ยบอกว่าคือขับรถผ่านแล้วเห็นถุงมาทิ้งไว้ผิดสังเกตก็จอดดูแล้วก็พบว่าข้างในถุงเนี่ยมันเป็นลักษณะพวกครีมหมดอายุกลัวเด็กจะเก็บไปเล่นหรือเอาไปกินหรือไปทำอะไรแล้วมันจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะคะ ฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่คุณสราวุธค่ะ
มันน่าจะเอาไปทิ้งที่อื่นหรือไม่ไกลๆชุมชนครับ อันนี้มันเขตโรงเรียนแล้วเด็กเขา ถ้ามาเจอเนี่ยเขาเก็บเล่นแน่นอน มันมียาหลายตัวและหลายยี่ห้อด้วย ฟ้าทลายโจรก็มี และไอ้ครีมที่มีประชาชนจะมาเก็บไปใช้ผมบอกว่าทิ้งเลยครับ ของหมดอายุแล้ว
ไอ้ของที่เจอเนี่ยพี่ว่าเยอะไหม
อย่าว่าแต่เด็กเก็บไปเลยค่ะเห็นบอกว่าคุณสราวุธเนี่ยตอนที่เข้ามาดูเนี่ยนะยังมีชาวบ้านที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะมาเห็นเป็นกระปุกครีมหลอดครีม
มหาศาลครับ
ครับ
แพ็กเกจจิ้งมันยังดีอะค่ะจะเก็บเอาไปใช้เฉยเลยเขาต้องห้ามเอาไว้นะว่ามันหมดอายุแล้วนะมันอันตรายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
อืม
นี่ยังไม่รู้เลยใครเอามาทิ้งนะคะเดี๋ยวต้องตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งค่ะ
ส่วนที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเขาบอกมีโจรแสบขโมยรถจักรยานยนต์จากนั้นก็ไปแยกชิ้นส่วนถอดเอาอะไหล่ตามใบสั่งและเอาซากรถเนี่ยไปโยนทิ้งไว้ที่ป่าข้างกำแพงวัด ตำรวจก็ไปตรวจสอบหลังจากได้รับแจ้งบอกว่าไปพบซากรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีแดงดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนถูกนำมาโยนทิ้งไว้ที่ข้างกำแพงวัดศูนย์วิปัสสนารังกาใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งก็มีซากรถจักรยานยนต์จำนวนมากเอามาทิ้งอยู่ที่ป่าข้างกำแพงวัด คนร้ายได้ถอดเอาล้อรถจักรยานยนต์ท่อไอเสียอะไหล่รถหลายชิ้นถูกถอดออกเหลือแต่ซากนะฮะจากการตรวจสอบเนี่ยทราบว่าเป็นรถที่เจ้าของเนี่ยไปแจ้งความรถหายเอาไว้นะครับ ก่อนที่จะมีคนมาพบเป็นซากรถเนี่ยถูกทิ้งเอาไว้เนี่ยนะหรือคนร้ายเนี่ยมันขโมยรถเสร็จมันก็ถอดเอาเฉพาะอะไหล่นะฮะบางตัวเนี่ยเอาไปขายนะฮะน่าจะมีใบสั่งอะไหล่บางตัวส่วนโครงรถซากรถเนี่ยที่ไม่ได้ต้องการก็มาทิ้งไว้ตรงนี้ ตำรวจก็ได้เข้าไป ตรวจ ที่เกิดเหตุแล้วก็ได้มีการนำซากรถดังกล่าวเนี่ยเอาไปเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ
ครับ
นี่นะครับ